สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเฟื่องฟ้านะคะ หลังนี้นะคะ ใกล้รถไฟฟ้าสีชมพูรามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า ซอยพระยาสุเรนทร์ สิบสอง นะคะ หลังนี้ค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ตกแต่ง built-in ให้สวยมากค่ะหลังนี้ นี่ก็เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์เราก็แถมให้ฟรีไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟา โต๊ะทีวี และโต๊ะทานข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องนี้กว้างมากเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำ สุขภัณฑ์ห้องน้ำ เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ หลังนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าใครสนใจทักแชทหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ